ไข่มาไหมดูซิเอาเวียงเดี๋ยวแตกลูกเออเด็กๆเตรียมไข่มานะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน
ระวังไข่กับ
บุมไปไหนอ่ะ อันนี้อะครับ โอ้โห เดี๋ยววันนี้มาทำอาหารกันมาปางตอกไข่
อย่าดื้อนะ
ตอกไปลูกตอกเลยปุ๊กตอกไปแรงๆหน่อย อ่าอ้าวอันนี้แกะไข่ใส่เลย แกะได้ไหม
มีจิกหนู
อ่าแกะไข่ใส่ลงไป
ไป เก็บไม่ได้อะ เก็บเลยนะ
ใส่ลงอ่าใส่เลยใส่ลงไป
มันตัดมันเลย
เออ เอออ้าวตอกไปลูกอ้าวตอกใส่ อ่า แกะแกะอุ๊บโอ้ <laughs> ได้ไหมเอาเอาเปลือกทิ้งเอาเปลือกทิ้งเอาเปลือกทิ้งถังขยะลูกเอออ้าวอ่าเก่งมากเลยโอ้ยตีไข่เป็นด้วย
เฉยๆมันดีไม่ได้อะกู
อ่า อ้าว อ่าตีไปตีไข่ให้แตกเลยเอาทีละคน
เดี๋ยวไปเอกด้วยนะ
อ่าอ่าให้เป็นเอกบ้างให้เป็นเอกบ้างให้เป็นเอกคนบ้าง อ่าเป็นเอกทำบ้าง อ่า เอกทำเป็นไหม
วันนั้นแล้ว
อ่าอ่าอ่า
จับได้แล้วตำรวจ
อ่า รอก่อนเดี๋ยวรอบสองลูกอ่ารอบแรกตีก่อน
เบาๆ
ตีไข่แตกหรือยัง
ฉันอะ
อ่าแล้วมาใส่ลูกเอาไข่มาใส่ดูสิ จีน่าต่อไข่ละจีน่าเออ แล้วแกะไข่ใส่ลงไปลูก
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ อย่างนี้นะ ได้ไหมมาเผื่อฝังให้
อ่าเก่งมาก อ่าอีกอ่าแกะใส่เลยลูก โอ้จูนโอ้ปั๊บปั๊บ เอาเอาอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวคนต่อไปเอาคนต่อไปมา
ชายเดีย
อ่า
จะไป
ไป
ระวังกระเด็นนะ
ค่อยๆนะแกะค่อยๆ โอ้
อ้าว
ค่อยๆเบาๆเบาๆ แกะเบาๆ แกะ โอ้
อีกอีกอีก
เออพอพอแล้วครีมให้มันแตกแกะใส่ดิ แกะไม่เป็นให้พี่โยกแกะฮะ
ได้ไหม มามามาช่วยช่วย น่าจะหก
ดูท่า
ดีกว่า
อ่าเอามาทิ้งขยะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาไปล้างมือด้วย
เทลงไปลูกเทลงกลางตรงกลางน้ำมัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวรอก่อนรอไข่เจียวสุก สุกทีละหนึ่งอันเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาเทต่อนะมาทอดต่ออ่ะ กลิ่นหอมไหม
ชิ้นใหญ่
อ่าแล้วเราก็เอาให้ไข่มันออกมาข้างนอก อ่า นี่ให้ไข่ออกมา ให้ไข่โดนน้ำมัน อ่า หอมยัง อ่ากลับแถบเลยเราต้องกลับแถบก่อนอย่างนี้กลับด้านกลับด้านอ่า อ่าต่อไปบูมมา อ่า อ้าว เทลงไปเลยอ๋อ อ่าเห็นไหมบูมทำได้นะ นี่คนอื่นไม่ต้องกระโดดเดี๋ยวกระเด็นเข้ามาใส่กระทะดูก่อน ให้ทอดทีละคน มามาปาง ร้อนหรือยังน้ำมันร้อนหรือยังอ่าเทใส่ลงไป ว้าว อ่าเทให้หมดด้วยเออเด็กเทลงไปเทลงไปเลย อ่าเทลงไปเลย เทให้หมดเทให้หมดโอเคเอาวางไว้ กลับกลับไข่ลูกกลับไข่กลับเออโอ้โห อ่า ของเด็กๆด้วยนะวันนี้กินไข่เจียวด้วย อ่า อร่อยไหมคะ ใครเติมบอกนะไข่เจียวของเด็กๆอ่ะ
คือพ่อค้าคืออะไรคะ
อ่าไข่ตะลุบลูก อ่าไข่เจียวใครไม่พอเติมได้ลูก